สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ได้รอบ ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยทุเรียนเล็ก ขี้ไก่อัดเม็ดครับ ขี้ไก่อัดเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ ใส่เข้าไปเรื่อยๆครับ ใส่เยอะได้นะครับขี้ไก่ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ตัวนี้ หนึ่งปีครับ หนึ่งปีหนึ่งเดือนสวยงามดูยอด ค่ายกอไผ่นะครับ ค่ายกอไผ่ด้วย สวยงามจริงๆนะครับ ปลูกวันที่สิบสองกรกฎาคมนะครับปีที่แล้ว ต้นนี้ สิบสี่ ปลูกสิบสี่กรกฎาคมนะครับ สิบสี่กรกฎาคมปีที่แล้ว สวยงามมาก สวยงามจริงๆ แต่ยอดดีครับ ให้ไปแล้ว อันนี้ ลองกอง ลองกองปีที่สองนะครับ ต้นแค่นี้ครับ แต่หลังจากที่ปลูก ทุเรียนคู่แล้วนี่ เริ่มมาแล้วนะครับ นี่ครับ ที่เห็นนี่คือ กบสุวรรณครับ เริ่ม เริ่มสวยแล้วนะครับ เริ่มสวยแล้ว อัดไปเลย อัดไปเลย นะ มีเพี้ยไก่แจ้ เพี้ยไก่แจ้เล่นงานนะครับ กบสุวรรณ ปีที่สอง ตอนนี้ปลูกเดือน ไม่พฤษภามิถุนาปีที่แล้วครับปีกว่าๆแล้วนะครับ เข้าปีที่สองแล้ว ต้นโทรมไปปีหนึ่งเลยเต็มๆตอนนี้มียอดยาวๆให้เห็นแล้วนะครับ ปลูกอินทรีย์ช้าหน่อยนะครับ ต้นมันโทรมครับผมซื้อมา เราก็ลืมดูว่ามันต้นต้น ต้นอยู่ในถุงนานเป็นปีแล้วครับอยู่ในถุงเพาะชำเขาอะ นานเป็นปีแล้วเราก็ อยากได้ ก็หยิบมาโดยไม่ได้ นึกอะไรนะครับ นี่ครับ มูซังคิง ต้นแรกไอ้ต้นที่ ไม่ตายไม่โตครับปล่อยทิ้งแล้วนะครับไม่สนใจแล้วนะครับ กล่าวว่าไม่สนใจแล้วเลยปลูก กบสุวรรณเป็นคู่แข่งเลยนะครับ ปรากฏว่า ตอนนี้เขา งามซะนะครับ แต่ยอดไม่หยุดแล้วครับผม สองปีแล้วนะครับต้นนี้ มูซังคิง ก็ทนดีนะครับผม แต่ปีแรกเขาจะโทรมหน่อยครับปีแรกโทรมมากนะครับ ไม่ตายไม่โตจริงปีแรก ให้ปุ๋ยซะหน่อย ปุ๋ยหน่อย ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ให้เยอะได้นะครับ ให้ในทรงพุ่มก็ได้ ให้ทรงพุ่มก็ได้นะครับ เผ็ดแล้วครับขี้ไก่สด ขี้ไก่สด ที่ซื้อมาเป็นถุงๆข้างทาง นะครับ อย่าหาทำเลยครับ เป็นเชื้อรานะครับ ไม่ตายไม่โตตัวนี้ โอเคครับ ขอให้ปุ๋ยขี้ไก่ทุเรียนหน่อยครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ